สาธุ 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 สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมดำอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้ว เป็นความจริงแท้งามในเบื้องต้น งามในท่ามกลางงามในที่สุด อันผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นชัดได้ด้วยตนเองผู้ใดปฏิบัติผู้ใดบรรลุ ย่อมเห็นประจักษ์ได้ด้วยตนเอง ไม่ต้องเชื่อตามคำของผู้อื่น ไม่ปฏิบัติก็ไม่บรรลุ ผู้อื่นจะบอกก็เห็นไม่ได้ผู้ใดประจักษ์ได้ด้วยตัวเอง อาการไม่ประกอบด้วยกาลไม่ขึ้นอยู่กับกาลและเวลาพร้อมเมื่อใดบรรลุได้ทันที บรรลุเมื่อใดเห็นผลได้ทันที อีกอย่างว่าเป็นจริงอยู่อย่างไร ก็เป็นอย่างนั้นไม่จำกัดด้วยกาล เป็นธรรมะที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาลเวลา เอหิปัสสิควรเรียกให้มาดูเชิญชวนให้มาชมและพิสูจน์ หรือท้าทายต่อการตรวจสอบเพราะเป็นของจริงและดีจริง ออกมาได้ คนน้องเข้ามาไว้ในใจน้อมใจเข้าไปให้ถึง ด้วยการปฏิบัติให้เกิดมีขึ้นในใจหรือให้ใจบรรลุถึงอย่างนั้นปัจจตังเวลติปัตโตวินยูหิอันวินยูฉันพึงรู้เฉพาะตน จะพึงรู้ได้เป็นของจำเพาะตน ต้องทำจึงเสยได้เฉพาะตัว ทำให้กันไม่ได้เอาจากกันไม่ได้และรู้ได้ประจักษ์ที่ในใจของตนเองนี่เอง